สวัสดีครับพบกับดูดีในอาหารเช่นเคยนะครับกับผมดานาหารมนนะครับวันนี้จะพาไปชมเกลือนขุนด่านปราการชนนะครับ ตอนนี้เราทำอะไรครับออกกาลังกายครับมาเดินรูตัวนี้ออกกำลังกายครับตอนนี้เรามาเดินโมโงอยู่สองคนนะครับกำลังจะไปขึ้นขุนด่านประการที่สวนสวนกวยครับสวนของชาวบ้านวิวสวยครับวิวสวยวิวสวยนะครับแต่ว่าระวังรถนิดนึงรถมาข้างหลังแล้วนะครับ ลบก่อนครับลงคลองแน่นอนตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับน่าจะประมาณครึ่งทางแล้วนะครับจากรีสอร์ทที่เราอยู่ระหว่างทางนะครับมีรีสอร์ทให้เราเลือกพักอาจารย์ไปเคลื่อนนะครับเดี๋ยวผมตามไปครับ ตอนนี้นะครับเราข้ามมาเดินในถนนทางของจักญยานเนะาะการจักยานครับรู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นครับหลังจากที่เราไปเดินงงๆอยู่ตรงถนนที่รถวิ่งนะครับ ครับเราก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับเกิ่นคุณด่านประการชนนะครับบรรยากาศรอบๆของเขื่นขุนด่านประการชนนะครับก็จะมี ไม้ภูเขานะครับอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับต้นไม้แถวนี้เป็นต้นยางนานะฮะตรงข้างหลังผมคือเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับเดี๋ยวเราไปชมบริเวณหน้าเขื่อนนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับผมหลังจากที่เราเดินมาจากรีสอร์ทนะครับประมาณ1กิโลเมตรครึ่งๆเสร็จๆนะครับก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะครับคือเขื่อนขุนด่านปราการชนสูงมากครับ time? ส,สตอรี่ท t ิปนะครับสตอรี t ท p ิปนะครับ,รรบชวนขึ้นไปสันเขื่อน <c oughs> เราจะขึ้นไปยังไงสูงมากครับสูงมากถ้าเดินขึ้นไปนี่น่าจะไปไม่ถึงนะ ครับที่นี่ก็คือเกือนขุนด่านปราการชนนะครับจังหวัดนครนายกนะครับเกลนขุนด่านนะครับเรามาถึงแล้วนะครับเกลือนขุนด่านปราการชนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ

ครับตรงจุดนี้นะครับที่หลายๆคนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันแล้วก็จะมาถ่ายรูปให้อินเงนตรงนี้นะครับสำลับ,บเกิขดขุนด่านจากการชนนะครับอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับว่างและมาเที่ยวได้นะครับอยากที่จะเที่ยวสัตเ์เ่อนจังจะสูกลูก เป็นประตูน้ำของเกิดทินดาน,นะครับเดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำนครนายกนะครับ และนี่ก็คือแม่น้ำนครนายกนะครับน้ำจะถูกปล่อยออกมาจากเกื่อนคุดดานประการชนนะครับแล้วก็ไหลลงไปเรื่อยครับไหลลงไปผ่าน รีสอร์ทที่เราอยู่นะครับโรงแรมที่เราอยู่ฝน <im> ก็กำลังจะตกนะครับวับนนี้ครับว <im> ันนี้เราเดินมาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ ประมาณ5้าโมงก,กว่าๆนะครับฝน,นก็เริ่มตกลงมาเลยครับเราก็เลยต้องรีบกลับที่พักนะครับเดี๋ยวเดินกลับไม่ทันว่าเราเดินกันมานะครับประมาณกิโลครึ่งถึง2กิโลเนี่ยนะครับครับขอขอบคุณที่ดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ